โอเคการสวัสดีสาวลาวสาวไทยแล้วเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณแสดงคือเก่า คลิปนี้กับยังไรเนาะเขาจะมาตัดแผงคอบัก แอล อี ดี คันนี้เนาะ หลังจาก เขาตัดแผงคอเรียบร้อยเนาะ มีแล้วก็มีงานให้ตัดอีกเนาะ เดี๋ยวให้จะมาตัดอ่า แอล อี ดี คันนี้เนาะตอนนี้ทำงานอยู่ทำงานตัดแผงคอเนาะ ตัดแผงคอเว็บตลอดกับเว็บไอ้ก็คือกันเนาะแต่ว่า มันจะใส่ เวลาเนาะ อย่างวะแบบมั่วเลย <laughs> โอเคเนาะว่าไรห้างเนาะเราจะมาลงมือเฮ็ดกันแล้วเนาะ ว่ามันสิใส่เวลาโดนซ้ำใดเนาะ คือเราตัดเรียบร้อยอ่าใส่เวลาประมาณ สิบปลายนาทีเนาะสิบเก้านาที อันนี้เราบ่ได้ตั้งเวลาเนาะเดี๋ยวจะมา ตัดให้เบิ่งเลยเนาะ วิธีตัดก็บ่ได้ยากเนาะ เอาใบเจียนี่แหละตอนนี้เราเอาใบเจียเขียวเนาะ ว่าใบเจียเขียวนี่มา ว่ามันสิตัดได้หรือบ่เนาะ มาเราจะมาลงมือเฮ็ดกันเลย ใส่หมวกว่าป้องกันตา ใส่แว่นเนาะป้องกันตา โอเคมาเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยลงมือตัดกันเลยเนาะ วิธีตัดก็บ่ได้ง่ายเอ้ยบ่ได้ยากเนาะ เราต้องเอาเมิน ประมาณนี้เนาะถ้าเฮ็ดประมาณนี้มีเสียงแตกเนาะมีเสียงใบแตกเนาะเวลาตัดเนาะว่าเราคุมเมินบ่ได้ถ้าเฮ็ดแบบนี้คุมเมินได้เนาะโอเคมา อันนี้ก็เนาะ ไม่ให้ใคร โอเคมั้งให้มาตัดกันเลย โอเคเนาะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวจะมาตัดต่อตอนขาดเนาะโอเคไป ถ่ายไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะ โอ้ อุ๊ยลืมเลยคิดว่ายังบททับขาด มันคือง่ายใช่วะ เห็นเนาะ ปลดล็อกสกิลเทวดาตัวน้อยขั้นสอง เดี๋ยว ประมาณนี้เลยตัดก็ไม่ได้ยากเนาะ นี่มาเบิ่ง นี่ เทวดาตัวน้อย ยังอีกเบื้องหนึ่งเนาะ มาเราจะมาตัดอีก หลังจากตัดแล้วเดี๋ยวจะมาเบิ่งทรงนะว่ามันสิเท่ส่ำใด เดี๋ยวเนาะวิธีตัดเนาะ ห้ามตัดแบบนี้เนาะถ้าตัดแบบนี้มันบ่เกิดแน่นอนมันบ่ขาดแน่นอนเนาะใบตัวนี้แตกสิบสิบอันนี้เนาะการตัดแบบนี้ตัดแบบนี้เนาะ แนะนำเนาะ วิธีจับมือเนาะสำคัญเนาะถ้าจับแบบนี้นี่ ขอแล้วเอาอีกเนาะถ้าจับแบบนี้นี่ มีเสียงแตกเนาะเสียงแตกง่ายเนาะเขาคุมมือบ่ได้ เอาสูตรนี้ไปใส่เนาะเอาลองไปใส่เลย ตัดตัดตัด ไม่ ไม่เอ ก็อากาศ สูตรนี้มันยากนะ เอาสูตรนี้ นี่ตัดบ่ขาดเอาวิธีนี้ มันคือเบื้องนี้เนาะเบื้องนี้ตัดง่าย อุ้ย มันบ่ตรงกันเนาะ นี่ นี่หลังจากเราเก็บงานเนาะประมาณนี้เลย นี่เนาะ ตัดไปแล้วผู้หนึ่งเนาะ ไล่เบาไล่เบา ไปดูทรงเชงเนาะทรงเชงต้อง แบบนี้เนาะ นี่ บางคนน่ะใส่บ่ได้เลยเนาะเพราะว่านี่ ดูน็อต ตัดขาดเรียบร้อย นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วเนาะ รถเตี้ยเนาะ วัยรุ่นชงเชงนะ เอาเบิ่ง ไอ้ พอดีล็อกนี่ ตายเลย <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วเนาะ ที่ตัดกันง่ายๆเลย บางคนก็เอาเลื่อยตัดเล็กเนาะ บางคนก็เอาเลื่อยตัดเล็กเนาะ บางคนก็เอาใบเจียแต่ว่าแตกหลายใบเนาะแต่ว่าสำหรับเฮาเนี่ยบ่มีแตกเลยเนาะนี่ใบเดียว ขาดหมดเลยเนาะขาดหมดซองเลย นี่เอาสูตรนี้ไปใส่เนาะ เต็มเลยโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบเนาะ ว่าต้องเอาอีหยังมายึด มันสิอยู่หรือบ่ ยึดยึดบางโคนหน้าเนาะเพราะว่าตัด ตัดแผงคอแล้วใส่บางโคนหน้าบ่ได้เนาะ ตัด เพราะว่าตัดแล้วหูหนึ่งเนาะ บ่มีหูยึด หูยึดแล้วเนาะนี่หูยึดบางโคนตัดออก เดี๋ยวจะมายึดกับอีหยังเดี๋ยวจะมารีวิวตอนตอนตอนท้ายเนาะ โอเคเดี๋ยวจะมาใส่กันเอาสเปรย์มาเป่ากันเนาะเพื่อบ่ให้ติดเมียงเนาะ ประมาณนี้วิธีตัดกันง่ายๆบ่ได้ยากเนาะ โอเค วันนี้ เดี๋ยวเนาะ น็อตก็ต้องเจียเนาะถ้าตัดแผงคอเนาะ คิดดีๆก่อนตัดเนาะบอกเลย ถ้าตัดเมื่อซั่วเนี่ย บ่ได้เลยเนาะ คิดดีๆ นี่วิธีวิธีเอาข้าวเนาะ เอาข้าวก็เอาเอาลองลองตัวเก่านี่เอาข้าวก่อนเนาะ เก่าก่อน เอาข้าวพอประมาณเนาะมันตัวเจียอยู่ตรงกลางเนาะ เอากินค่อยสุก สุกสุกแล้วอุ้ย นี่ประมาณนี้ สุกโคตรยาวเลย นี่ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดต่อตอนเราประกอบแล้วเนาะโอเคไป โอเคทุกคนหลังจากเข้าประกอบแล้วก็ทรงก็สิประมาณนี้เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนยึดเนาะ ยึดกับบ่มีหยังหลายเนาะเอาน็อตกลางนี่เนาะน็อตกลางมาใส่ น็อตซองซองโตนี่ใส่บ่ได้เนาะ นี่กันแน่นแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้ ถ้ามีน็อตเราเจาะบ่นี่เราต้องใส่น็อตเนาะเพื่อมันแน่นเนาะบ่ต้องเอา เหล็กลวดสายหัดบ่ต้องหัดก็ได้เนาะมันแน่นแล้วเนาะนี่ นี่ประมาณนี้ นี่เนาะส่ง ชงเชงขนาด นี่คนสุด <laughs> นี่ประมาณนี้แล้วเนาะ ตัดแผงคอแล้วเนาะปลดล็อกสกิลเทวดาตัวน้อยขั้นสอง ประมาณนี้ ตัดไม่ได้ยากเนาะ นี่ตัวนี้เขาเจาะไว้เนาะเพื่อ เวลามีเขาใส่ ให้เจ้าของรถใส่น้ำหลังเนาะ ตอนนี้ขี่ขี่ได้เนาะ นี่ นี่ ประมาณนี้โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แล้วเนาะคลิปตัดแผงคอเนาะ ตั้งชื่อเบิ่งคันนี้ชื่อหยังวะ ให้ เอฟ ซี ตั้งเนาะให้คนดูตั้งว่า ชื่อมันจังได <coughs> ตอนนี้ก็เจ็บคอเนาะเป็นไข้ ก็เสียคลิปให้ทุกคนเบิ่งโอเคประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วเนาะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ